สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเบิกผมให้น้องคนสวยนะคะ น้องต่อความยาว สี่สิบ นิ้วนะคะ สี่สิบ นิ้วค่ะ นี่ความยาว สี่สิบ นิ้วนะคะ ความยาว สี่สิบ นิ้ว เหมาหัวนะคะ น้องเหมาหัวเราให้สองมัดใหญ่ทุกไซส์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้องคนสวยต่อผมกันที่สาขาสามดีกว่านะคะ ว่า สี่สิบ นิ้วเนี่ยต่อแล้วจะยาวขนาดไหนนะคะ ไปดูกัน เอาละตอนนี้เราเข้ามาร้านสาขาสามแล้วนะคะ มาดูน้องกัน นี่น้องผมสั้นมานะคะ สวัสดีค่ะคนสวยของพี
สวัสดีค่ะ
่ วันนี้มาต่อผม
ใช่ต่ออีกรอบหนึ่ง
ค่ะยาวสี่สิบ สี่สิบนิ้วนะลูกนะ
ใช่เอายาวสุดเลยรอบนี้
ค่ะ เออ รอบนี้มาต่อเป็นรอบที่เท่าไหร่ละคะ
รอบที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วว่าต่อหลายรอบแล้ว
เหรอแสดงว่ามาบ่อย
ใช
ค่ะ
่
เป็นลูกค้ากันมานมนานแล้วนะคะ
ใช
กี่ปีแล้วเอ่ย
่ นานแล้วอะค่ะจำไม่ได้เลย
เหรอคะ อืม ค่ะ น่ารักมากเลย เออ ชอบร้านนี้เพราะอะไรคะ
แต่ของน่ารัก
เออ <laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอ รอน้องต่อเสร็จแล้วเรามาดูกันนะคะว่า สี่สิบ นิ้วนี่จะยาวแค่ไหน อันนี้ชั้นที่เท่าไหร่แล้วคะช่าง
อันนี้ชั้นที่สามแล้วค่ะ
ชั้นที่สามแล้ว ช่างไม่ ไม่ ไม่หันหน้าสู้กล้องเลย <laughs> อันนี้เราจะทำให้ดูนะคะว่าผมเราเป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเป็นผมแท้เนี่ยจะไดได้โดนความร้อนได้นะคะ แท้สามารถอบไอน้ำได้ ทำได้ทุกอย่างนะคะ ม้วนเกลียวไฟฟ้าได้ โดนความร้อนได้ แต่ถ้าเกิดเป็นไหมเนี่ยโดนความร้อนแล้วจะละลายนะคะ นี่เราทำให้ดูเลย ความร้อน สองร้อย องศานะคะ ผมแท้เนี่ยสามารถหนีบได้ โดนความร้อนได้ แต่ถ้าเกิดเป็นไหมเนี่ยจะละลายทันที อันนี้ร้านเรารับประกันนะคะว่าเป็นผมแท้ หนีบโดนความร้อนได้ค่ะ
กวาดพื้นแล้วค่ะ
เอาไปฝากคืนไงเอาไว้ล้างจาน